หรือตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ท่านเห็นข่าวต่างๆเห็นกระแสสังคมต่างๆเนี่ยวันนี้ท่านเห็นตรงกันหรือเปล่าว่ามันมีปัญหาว่ามันสิ้นเปลืองเกินไปนะคะวันนี้โอเคท่านไม่ต้องตอบก็ได้แต่ฉันคิดว่าคำตอบในใจทุกคนมีแล้วก็อยากจะฝากทุกท่านแบบนี้ค่ะเห็นใจข้าราชการทุกคนจริงๆว่าวันนี้เอออยากจะจริงๆท่านรู้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าอาจจะเตือนความจำกันสักนิดนึงฝ่ายการเมืองอะค่ะรอบหน้าก็เปลี่ยนเนาะเพราะฉะนั้นท่านเองในฐานะข้าราชการควรจะมีจุดยืนควรจะมีหลักเกณฑ์ในการทำงานของท่านเพื่อที่จะ สุดท้ายแล้วเวลามันมันถูกย้อนกลับมาค่ะเขาก็เขาก็ถามหาความรับผิดชอบซึ่งท่านปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้อยู่แล้ววันนี้ถ้าพูดกันอย่างแฟร์ๆว่าตลอดกระแสสังคมที่พูดกันเรื่องนี้เราเห็นฝ่ายการเมืองท่านประธานรองประธานสภาตอบคำถามเรื่องนี้น้อยมากนะคะคนที่ตอบทุกวันตอบอยู่นั่นน่ะคือท่านเลขานะคะเพราะฉะนั้นฉันคิดว่าวันนี้ท่านรู้ดีที่สุดว่าท่านควรจะมีจุดยืนและควรจะมีเกณฑ์ในการทำงานของท่านยังไงท่านจะจำตามใจฝ่ายการเมืองรอบหน้าท่านก็ต้องเปลี่ยนอีกเพราะว่าฝ่ายการเมืองมันเปลี่ยนไปดังนั้นฉันคิดว่าจุดยืนการทำงานเกณฑ์ของท่านอันนี้คือสำคัญที่สุดท่านเลขาอาจจะโล่งใจนะคะปีนี้ท่านเกษียณแล้วแต่คนที่อยู่ดิฉันฝากไว้จริงๆว่าท่านอาจจะต้องต้องมีหลักเกณฑ์ในการทำงานที่ที่มันชัดเจนกว่านี้แล้วก็จริงๆอะไรไม่เห็นด้วยท่านรู้อยู่แล้วท่านอยู่กับระเบียบแบบนี้มาเป็นแบบหลายๆปีท่านรู้อยู่แล้วว่าอะไรถูกอะไรผิดดิฉันคิดว่านี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่ท่านจะมีความคิดเห็นเสียงของท่านมันสำคัญท่านคือคนด่านแรกด้วยซ้ำมากกว่าผู้แทนอย่างพวกเราด้วยซ้ำที่จะปกป้องภาษีของพี่น้องประชาชนนะคะก็ฝากฝ่ายข้าราชการทุกคนไว้ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่าเวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ